สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจจะก็จะทำซอสพริกนะ สำหรับกินกับ ไข่ดาวหรือ เอาไปผัด หรือเอาจิ้ม ไก่จิ้มอะไรได้หมดเลยนะ เอาขั้วออกก่อนขั้นแรก เอาขั้วออกแล้วเราก็จะเอาไปล้างนะ เอาแบบนี้ดีกว่ามันง่ายตั้งนี้ต้องไม่ต้องกลัวมือ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะ อันนี้จะทำซอสพริก คำว่าพริกมันก็ต้องเผ็ดนะ ผมจะจะใส่ แบบนี้ลงไปด้วย น้ำก็เดือดแล้วนะ ก็จะเอาพริกลงไปต้มนะ ต้มให้มันนุ่ม อันนี้ถ้าเราไม่ชอบเผ็ดเราไม่ต้องใส่นะ ใส่แบบนี้พอ แล้วถ้าเรายังแตะเผ็ดไม่ได้เนี่ย เราก็ ผ่าเอาเม็ดออก แต่ว่าสมใจ ได้หมดถ้าสดชื่นเพราะกินเผ็ดอยู่แล้ว เอาได้หมดเลยนะ จะต้มให้มันเปื่อย สักครู่เราก็จะเอามาปั่นนะเพื่อนๆ ต้มไปจ้ะ อันนี้ก็เป็นพริกที่สมใจต้มเสร็จแล้วนะ ก็จะเอามาปั่น จะปั่นให้ละเอียดเลยนะ น้ำปั่นก็ใส่ลงไปด้วย ก็น้ำที่ต้มพริกนี่แหละ แต่ของสมใจมีจุดไฮไลท์อยู่นิดนึง อันนี้เป็นหัวหอมที่สมใจดองเอาไว้นะ ก็ใส่ลงไปปั่นด้วย มันจะหอมเปรี้ยวนะเพื่อน จะดูน่ากิน เราจะปั่นให้ละเอียดนะ เดี๋ยวเราค่อย เอาไปขึ้นเตา ถึงขั้นตอนการทำแบบละเอียดนะ เอากระชอนตาถี่มากรอง อันนี้เก็บเอาไว้ทำอย่างอื่นได้นะ ทำน้ำจิ้มทำอะไรก็ได้ เราจะกรองออกจำพวกที่เป็นเม็ดหรืออะไรที่มัน บี้ไม่ออกแล้วนะนี่ แล้วก็จะบี้ออกให้มันลอดตากรองไปเลย กรองอันนี้ตาละเอียดมาก ก็จะทำไปจนหมดนะเพื่อนๆ อาจจะช้านิดนึงขั้นตอนนี้ เพราะกองของสมใจมันเล็ก มันสำหรับทำในบ้านนะ มันก็จะช้านิดนึง คนแบบนี้แหละ ไอ้ที่เขาผ่านลูกลูกกระชอนลงไปได้ มันก็ ลงไปอยู่ข้างล่าง อันนี้เอาไว้ทำน้ำจิ้มอย่างดีเลยนะ กากมันเนี่ย มันจะมีความเผ็ดความละเอียด ไม่ต้องอะไรเยอะเลย เดี๋ยวสมใจจะเก็บเอาไว้นะ ไม่มีอะไรคำว่าทิ้ง เอาไว้ทำน้ำจิ้มได้ เอามาใส่ส้มใส่ น้ำตาล ใส่น้ำปลา ก็จบแล้ว หลังจากที่ กรองเอา เศษเม็ด หรืออะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆออกหมดแล้วนะ เราก็เอามา ตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราจะปรุงรสตามใจชอบของเรานะ จะเปรี้ยวจะเค็มจะหวานแบบไหน ตามใจชอบเลย ทีนี้มันจะเป็นซอสแล้วนะเพื่อนๆ เราจะคนให้แค่นให้เขา นวลเนียนอีกนิดนึงนะ จะใส่ น้ำตาล เขาไม่ต้องใส่มากก่อนนะ เกลือ เกลือนี่ก็เป็นเกลือเม็ดนะ ลูกชายเขาเอามา ทำแบบป่นๆไว้ เวลาใช้สมใจจะได้ไม่ต้องป้อม ความหวานความเค็ม คนไปเรื่อยๆจ้ะ ชิมรสตามใจชอบเลย แล้วก็จะใส่น้ำส้มสายชูอีกนิดนึงนะ ก็จะต้องค่อยๆคนนะ อย่าย้ายเขาไหม้ น้ำส้มสายชูก็ไม่ต้องใส่เยอะ เอาพอเขาออกเปรี้ยวนิดนิดหน่อยหน่อย สมใจจะใส่สักช้อนหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าตอนที่ปั่นนี่สมใจใช้หัวหอมดองใส่ลงไปด้วย มันจะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนิดนึงจ้ะ ชิมรสตามใจชอบนะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆ ให้ข้าวเหนียวหนืดมากกว่านี้อีกนิดนึง เวลาเราจะเอาใส่ในข้าว หรือเอาไปทำผัดเปรี้ยวหวาน หรือ จะเอาไปทำกับข้าวอื่นๆที่ต้องใช้ซอสนะ อันนี้ผ่านเลยนะ เพราะเราจะปรุงรสเอาไว้แล้ว ถึงจะใส่ก็ไม่มากแล้วจ้ะ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องบอกว่า เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ รอให้เย็นแล้วเราจะเอาใส่ขวด ตอนนี้ยังร้อนอยู่ใส่ไม่ได้นะ รสชาติก็ตามใจเราชอบ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวให้มาก ชอบหวานก็ใส่หวานให้มาก ชอบเค็มก็ใส่เค็มให้มาก หรือชอบรสกลมกล่อมยังไงแล้วก็เติมได้ตามใจชอบนะจ๊ะ ในการทำซอสพริก แบบไม่ต้องซื้อนะ ไม่ต้องซื้อ พริกอันนี้ครึ่งกิโลนะเพื่อนๆ พริกครึ่งกิโล หัวหอมใหญ่หนึ่งหัว น้ำตาล ประมาณสามขีด แล้วก็หัวหอมดองประมาณ สองร้อยกรัมนะ ที่สมใจดองเอาไว้เองนะ แล้วก็กระเทียม หัวเล็กๆ สามหัวนะ เอามาใส่ต้มในนี้ ไม่รู้เพื่อนๆจะดูทันหรือเปล่า หัวกระเทียมสมใจลืมพูดไป มันจะมีความหอมความนัวอยู่ในนี้หมดแล้วนะจ๊ะ ลองไปทำดูได้เลยจ้ะว่ามันจะอร่อย รสเลิศ ไม่ต้องไปซื้อไปหาราคาหลายบาทเลยนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาดูสมใจทำซอสพริกนะจ๊ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า